ทุกเวทีฟรีหมดค่ะ ก็จะมีในส่วนของ Meet and Greet ที่จะมีการขายบัตรสำหรับท่านใดที่ต้องการจะเข้าไปในโซนของ Meet and Greet กับศิลปินที่คุณชื่นชอบนะคะ ทั้งฝั่งไทยเองแน่นอน น้องมั่นมุกก็มานะคะน้องมั่นมุกก็มานะคะ มั่นมุกอธิบายดีกว่าจะร้องเพลงอะไรยังไง
โอ้ คือต้องบอกว่าสำหรับเวที Japan Expo Thailand สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็คือเปิดโอกาสให้กับศิลปินไทยด้วย ทั้งไอดอลไทย และก็ศิลปินไทยให้ได้มาโชว์ความสามารถบนเวทีด้วยนะคะ ซึ่งอย่างที่คุณเกิร์ลบอกไปก็ชมฟรีด้วยนะคะ ซึ่งม่านมุกเองนะคะ ตอนนี้ก็เป็นอดีตไอดอลแล้ว แล้วก็กำลังจะเริ่มต้นบทบาทใหม่ในการเป็นศิลปินเดี่ยวค่ะ
อืม
ยังไงก็อยากให้แฟนๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากติดตามมาชมกันได้นะคะ ที่งาน Japan Expo ค่ะ
แล้วที่สำคัญเลยในงานนี้เรายังมีในส่วนของอนิเมะอ่ะให้น้องเทมเล่าให้ฟังนิดนึง
ครับสำหรับปีนี้มีความพิเศษตรง One Piece Cafe ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีเดินพาเหรดของ One Piece นะครับผมซึ่งการเดินพาเหรดเนี่ยมีความพิเศษตรงที่เราจะมีจับรางวัล คนที่มาร่วมเดินพาเหรดแต่ง One Piece มาเดินพาเหรดได้ไปญี่ปุ่นด้วยครับผม
สวัสดีค่ะ ก็ในฐานะของตัวแทนบริษัท จี ยู Creative นะคะ ยุพเรศเอกรับประกันนะคะ ผู้จัดงาน Japan Expo Thailand สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
ตัวแทนนักแสดงฝากงาน
สวัสดีค่ะ ม่านมุก ชฎาธารค่ะ
สวัสดีครับเทมสรณะขุนพลพิทักษ์ครับผม
อ่ะโอเคครับ ปีนี้ครับความพิเศษของ Japan Expo กลับมาอีกแล้วปี สองพันสิบ
ค่ะก็สำหรับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ เก้า แล้วนะคะ ต้องบอกว่าจัดเต็มยิ่งกว่าเดิมอีก เพราะว่าครั้งนี้เราเพิ่มมาเป็น สิบเก้า โซน เราใช้ทุกพื้นที่ทุกอณูของ Central World หมดเลยนะคะ และโดยในงานนี้เนี่ยนะคะในปีนี้เหมือนเดิมศิลปินญี่ปุ่น กองทัพญี่ปุ่นมากว่า สามร้อย ชีวิต ไทยมาอีก สองร้อย กว่าชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นจัดเต็ม แล้วก็เรามีทั้งหมดทั้งหมด ห้า เวทีนะคะ เวทีด้านนอก เวทีด้านใน รวมถึงในโซนอื่นๆ ก็จะมีในเรื่องของแอนิเมะ ปีนี้เรามีในส่วนของ One Piece Cafe Conan Cafe นะคะ แล้วยังมีในกันดั้ม ยังมีคูมะมงมา มีจิบะคุงมา มี creator จากของไทย เป็นตัวแทนก็จะเป็นในเรื่องของระหว่างไทยกับญี่ปุ่น มีสตาร์ทอัพ มีการท่องเที่ยว อาหาร การศึกษา วัฒนธรรม แฟชั่น เยอะมาก ต้องบอกว่าต้องมาเองกันหมดเลยนะคะ ค่ะ
งั้นต้องลงรายละเอียดนิดนึงครับห้าเวทีมีเวทีอะไรกันบ้าง
ก็จริงๆในบริเวณด้านนอกเราจะเป็นเวทีใหญ่ ก็จะเน้นในเรื่องของตัวบันเทิงนะคะ ก็จะมีศิลปินตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เลย สอง สาม สี่ กุมภาพันธ์ ด้านในก็ยังมีในส่วนของเวทีท่องเที่ยวนะคะ เรามีโซนท่องเที่ยวที่จะมาทำโปรแบบปังๆในงาน ตั๋วราคาพิเศษ เจ อาร์ Pass การท่องเที่ยวทั้งหมดนะคะ ก็จะมี Prefecture คือตัวแทนจากจังหวัดต่างๆ ก็จะเป็นโซนของเวทีท่องเที่ยว โซนเวทีวัฒนธรรม เราก็จะมีในส่วนของเรื่องการแสดงพวก Martial Art ของญี่ปุ่นนะคะ มี รำบงโอโดริ มีในส่วนอาวะโอโดริ ซึ่งจะบินตรงมาจากเมืองโทคุชิมะนะคะกว่า ห้าสิบ ชีวิตก็จะมารำอาวะในงานนะคะแล้วก็ยังมีในโซนของการศึกษาไลฟ์สไตล์เป็นเวทีที่เกี่ยวกับผู้ไหนที่จะเตรียมตัวไปเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ทั้งหมดห้าเวที
ทั้งหมด ห้า เวทีค่ะ
ยกตัวอย่างศิลปินญี่ปุ่นที่จะมาบ้าง
ค่ะจริงๆแล้วสำหรับศิลปินญี่ปุ่นนะคะ
บ้านเรา
ก็ปีนี้ไอดอลญี่ปุ่นก็มากันเยอะมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรามีตัวแทนต้องบอกว่าเพลงของทาง Golden Bomber นะคะ ก็ในวงนี้เนี่ยใครที่ไปที่ญี่ปุ่นก็จะต้องร้องคาราโอเกะติด top chart เลยนะคะของ Golden Bomber นะคะก็จะมีตัวแทนบินมาแล้วก็มาพูดคุยแล้วก็จะมาร้องในงานนะคะ รวมถึงเรายังมีศิลปินพวกไอดอลพวกเดมปาคุมิมีเฟสทีบันไซเจแปนมีอีกแบบเยอะมากๆเลยนะคะจากของแต่ละค่ายที่จะบินตรงมาที่จะมาให้ความสุขแล้วก็ดูฟรีด้วยในงานนี้ค่ะ
โอ้คอสเพลย์จริงๆต้องบอกว่ายิ่งใหญ่ทุกปีอยู่แล้ว แต่ปีนี้มีความพิเศษตรงที่เราจะเน้นมาที่ การคอสเพลย์เป็น One Piece นั่นเองนะครับผม
ความพิเศษของคาเฟ่วันพีที่เราจะได้เห็นกันเป็นไงบ้างคะเนี่ย
ยังไงบ้างครับ
สำหรับใน One Piece Cafe นะคะก็แน่นอนจะมีในส่วนของเครื่องดื่มขนมอะไรต่างๆสำหรับใครที่ชอบ character ของ One Piece ก็พลาดไม่ได้เลย เพราะว่าอันนี้เราได้ license อย่างถูก ทุกอย่างจากประเทศญี่ปุ่นนะคะไม่ใช่คิดจะทำเอง <laughs> นะคะแล้วก็นอกจากว่าในเรื่องของ Cafe One Piece แล้วเราจะมีแจกรางวัลที่เป็น rare item นะคะเราจะมีฐานของ One Piece เพื่อให้ทุกคนไปติดตามภายในงานนะคะและสำหรับท่านใดที่ complete ในเรื่องของ mission ตรงนี้ก็จะลุ้นรับนะคะของที่แบบหาไม่ได้แน่นอนสำหรับ One Piece เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนตัวยงของ One Piece หนึ่งมาคอสเพลย์ก็ลุ้นรับเป็น full package เลยไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะมา One Piece Cafe นะคะก็สามารถที่จะมากินดื่ม อะไรต่างๆนะคะในคาเฟ่ตรงนี้ได้ และแถมยังได้ลุ้น rare item ลุ้นไปประเทศญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าน้องเทมเองก็จะนำพาเหรดเราพยายามจะสร้างเป็น break the record สูงสุดสถิติของคนที่มาคอสเพลย์ในงานนี้ใช่ค่ะ
คือคอสเพลย์แต่งมาเป็นตัวอะไรก็ได้แต่ในตัวละครวันพีใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็สำหรับท่านใดใครจะชอบตัวไหนสบายเลย ก็สามารถที่จะมา อันนี้จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์นะคะ แต่ในวันอื่นๆ ท่านใดที่อยากจะคอสเพลย์อย่างอื่นก็ต้องบอกว่างาน Japan Expo เรานี้ก็น้องๆคอสเพลย์ก็ถือว่าแทบจะสูงสุดของประเทศไทยแล้วนะคะ ที่มารวมตัวกันก็ถือว่าเป็นสนามที่ให้น้องๆ สามารถมารวมกัน
เปิดพื้นที่ให้น้องๆได้แสดงหลากหลาย
ใช่ เพราะต้องบอกว่าปัจจุบันเด็กที่คอสเพลย์เนี่ยไม่ใช่แค่อยู่ดีๆเขาจะมาคอสเพื่อความสนุกคอสเพลย์เองอย่างน้องเทมเนี่ยก็ถูกเชิญไปเวียดนามไปหลาย ๆ ประเทศมาเลเซียไปในประเทศอื่น ๆ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่คุณรักนะคะ แต่สานตรงนี้ยังไงให้มันต่อยอด แล้วก็ทำให้ตัวเองสนุกกับมันด้วยค่ะ
คนดูคนที่จะมาร่วมงานต้องเตรียมตัวอย่างไงฮะเตรียมมาร่วมงานยังไงตรงลงทะเบียนหรือมีอะไรไหมขั้นตอนอะไร
ค่ะ ทั้งงาน สิบเก้า โซนเนี่ยเป็น free zone ทั้งหมดนะคะ จะพูดอยู่ทุกปีเสมอก็คือต้องเตรียมฟิตร่างกาย เพราะว่าเราจะต้องวิ่งเวทีนู้นเวทีนี้เวทีในเวทีนอก อย่าลืมเรายาวจนขึ้นไปถึงชั้น แปด เลยนะคะเพราะฉะนั้นทุกโซนของเซ็นทรัลเวิลด์เรารู้อยู่แล้วว่าปกติก็ยิ่งใหญ่อยู่แล้ว และแถมในทุกโซนเรามี VTuber อีก มี Meet and Greet ของ VTuber นะคะที่จะมากรี๊ดแน่นอน มี toy ในของสะสม มีมังกะ festival เอาเป็นว่าชอบทานชอบกินชอบดื่มชอบเที่ยวชอบแฟชั่น ชอบการศึกษาทั่วห้างเซ็นทรัลเวิลด์ด้านนอกด้านในหนึ่งขอให้เตรียมความพร้อมนะคะ แล้วก็คนไหนที่มีใจรักเกี่ยวกับญี่ปุ่นไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามก็ชวนกันมาเยอะๆ มาสนุกด้วยกันค่ะ
ฝากเชิญชวนอีกทีหนะครับผม
ค่ะก็สำหรับงานเซ็นทรัลอ่าเอาใหม่นะคะ โอเคค่ะก็สำหรับงาน Japan Expo Thailand นะคะ มหกรรมญี่ปุ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศและเอเชียนะคะ ครั้งที่ เก้า นี้เราบอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอนในวันที่ สอง สาม สี่ กุมภาพันธ์ที่ Central World ทุกโซนทางด้านนอกแล้วก็ด้านใน ใครที่ชอบญี่ปุ่นนะคะ ก็อย่าลืมมาสนุกด้วยกันในงานนี้ค่ะ
ก็มีงานแถลงข่าวด้วยใช่ไหม
อ้ออ่าต่อเลย
อ่าเพิ่ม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 ชวนไปงานแถลงข่าวมัน
ค่ะ แล้วเรายังมีงานแถลงข่าวนะคะ ในวันที่ สิบหก มกราคมด้วยนะคะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์เช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะมีประกาศ line up ต่างๆด้วยเนาะคุณเกิร์ลเนาะยังไงก็อยากให้ทุกคนนะคะ
ใช่
มาร่วมในงานแถลงข่าวกันเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะ น้องแซมมีอะไรไหมครับ
อ่ะก็ชวนดีๆชวนดีๆ
ไม่มี
โยนเลยโยน
มาร่วมสนุกกัน
ก็ก็ก็ชวนอ่าคอสเพลเยอร์นะครับเหล่าสาวกคอสเพลเยอร์มาร่วมสนุกมาเจอกันได้ที่งาน Japan Expo ครับมารวมตัวกันที่นี่ครับผม